ยังฝากเตือนถึงประชาชนที่จะซื้อทุเรียนในช่วงนี้ครับว่าสังเกตอย่างไรบ้าง
ครับสำหรับพี่น้องประชาชนนะครับที่มาซื้อทุเรียนนะครับไปรับประทานเนี่ย ถ้าเป็นทุเรียนภายในประเทศเนี่ย มันจะต้องเป็นทุเรียนที่แก่จัดนะครับถึงจะทานอร่อย นะครับ ทุเรียนที่แก่จัดเนี่ย ขอให้พี่น้องได้สังเกตอย่างนี้นะครับโดยดูจากลักษณะภายนอกนะครับดูที่ผิวเปลือกก่อนนะครับผิวเปลือกจะต้องเป็น ผิวเปลือกจะต้องแห้งนะครับเปลือกจะต้องแห้ง ร่องหนามเนี่ยนะครับจะเป็นสีน้ำตาลปลายหนามแห้ง นะครับที่สำคัญก็คือ สังเกตอีกจุดหนึ่งคือขั้วผล นะครับขั้วผลต้องแข็ง นะครับและไม่นิ่มนะครับ สังเกตง่ายๆอย่างนี้นะครับถ้าเราหยิบขึ้นมาแล้วขั้วผลอ่อนนิ่มอย่างนี้นะครับสันนิษฐานเลยว่าเป็นทุเรียนแก่แล้วก็หยิบมาก็จะรู้สึกหนัก นะครับหนัก ร่องหนามเขียวนะขั้วนิ่มนะอย่างนี้อย่าซื้อ นะครับเพราะนั้นต้องเลือกซื้อที่เรามั่นใจนะครับปลายหนามต้องแห้งนะครับแล้วก็ขั้วต้องแข็งครับ
เราคนที่ไม่ได้บอกเขา ผมจะเอาไปปน ดอกจากเนื้อดีๆอย่างเอาตอนเราปนกัน
แล้วคือที่ผู้ว่าส่งมาก็คือร้านนี้แหละ
ฉัน
ถ้าเกิดว่ามาเจอแล้วยังขายอีก
ก็จะต้องไปซื้ออย่างแพงมาขายแต่ฉันคงไม่มีปัญญาหรอก
ตอนนี้รับปากว่าจะไม่ขายแล้ว แต่แกะขาย
แต่สักวันหนึ่งมันเงียบไปจะเป็นครึ่งค่อนเดือนมันก็สุก
กากบาทนั่นแหละ
เกินไม่รู้ว่าเกินขาด
เขียนตัวใหญ่ตัวเล็กก็ได้เขียน
ตามคดีไป